นี่ก็คือทางที่เราจะเดินขึ้นไป เข้าถ้ำแล้ว นี่ข้างบนนี้อืม ในนี้ก็ ร่มรื่นอุ้ย นี่มีเดิน เหยียบโขดหินไปเรื่อยๆไปทางไหนดีเนี่ย อ่ะ วันนี้มาไม่ได้มาคนเดียวมากับลูกสาว เวลาจะเข้ามานะคะก็ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เขาก็จะ ให้เรา เอ่อคือเขาจะมีการเปิดไฟ ที่ภายในถ้ำให้เรา ก็จะแค่ขอบริจาคช่วยค่าน้ำ เอ้ยช่วยค่าไฟเขาเล็กน้อยแล้วแต่ ศรัทธา นะคะเราก็ เขาก็จะเปิดให้เรา แล้วเราก็มาเดินได้เองเลย อ่านี่แค่จุดเริ่มต้นนะเนี่ย ขึ้นบันได ระวังลื่น อ่าเดี๋ยวดูนี่ โอ้ดูสิ มีพระ โอ้ สดชื่นมาก น่ามาเที่ยวน่ามาเที่ยว นี่ก็ที่เพชรบูรณ์